เขยื้อนตัวไม่ได้จะร้องให้เอ๋หรือใครช่วยก็ไม่ได้
มาพี่น้อง ฟังอาจารย์หยอดสบายสบาย
คุณดวงนึกถึงคำพูดของเพื่อนอีกคนที่เคยพูดว่า
ทำงานไปด้วยฟังอาจารย์หยอดไปด้วยครับ
ถ้าเจอพวกผีที่มันพูดไม่รู้เรื่องให้สาปแช่งมันไปเลยให้มันไม่ต้องได้ผุดได้เกิด ทันทีที่คุณดวงนึกถึงคำพูดเหล่านี้
ไม่ต้องเครียด
ร่างของผีสาวผมยาวตนนั้นก็หายวับไป หลังจากนั้นร่างกายคุณดวงก็เริ่มที่จะขยับตัวได้ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ
ไปดีกว่ามั้ง
คุณดวงเงยหน้าดูนาฬิกาตอนนั้นเป็นเวลาตี 4กว่าแล้ว หันไปจะปลุกเอ๋เพื่อจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังแต่ก็เปลี่ยนใจเพราะรู้ว่า เอ๋เป็นคนกลัวผีมาก ก็ไม่อยาก
ใช้ปีกย้ายไงด้วย
เห็นเพื่อนต้องขวัญผวาไปอีกคน
ต้องไม่ตัด
คุณดวงพยายามข่มตาให้หลับแต่ก็ไม่ยอมหลับได้แต่นอนกระสับกระส่ายจนถึงเช้า
ตัดพัดก็เปลี่ยน
เอ๋ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าทั้งสองคนต่างก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จก็เก็บสัมภาระลงไปเช็คเอาท์ที่ข้างล่าง
ฟังเสียเวลา
แต่ว่าในตอนนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่เคาน์เตอร์เลยคุณดวงก็หันไปก็เห็นลุงคนหนึ่งเดินมา
สุดยอดเลยอาจารย์ยอด
ในมือถือมีดไดย่าใส่หมวกแต่งตัวเหมือนพวกคนทำสวนของโรงแรม
หอมมากที่สุด หอบเสียงหอบมาก
ลุงคนนั้นก็มองมาที่คุณดวงกับเอ๋ คุณดวงก็เลยถามไปว่า
ทำงานไปด้วยฟังเพลงด้วย
พนักงานไปไหนอะลุง จะมาพักหรือครับ เปล่าจ้ะจะมาเช็คเอาท์พักอยู่ชั้นไหนหรือครับ ชั้น 4จ้ะ
นี่
ชั้น4แล้วเมื่อคืนเจออะไรไหมครับ
ยอดเสียงของแกนะสุดยอดเลยครับ
ลุงแกถามด้วยน้ำเสียงสีหน้าเยือกเย็นเอ๋ก็ได้แต่ทำหน้าแปลกใจว่าอิตาลุงนี่แกถามอะไร
ชอบชอบมากเลยเสียง
มีแต่คุณดวงเท่านั้นที่รู้
ฟังแล้วม่วนครับพี่น้อง
คุณดวงเล่าเรื่องผีสาวที่มาแผลงฤทธิ์เมื่อคืนให้ลุงคนนั้นฟัง เอ๋เมื่อรู้เรื่องก็ถึงกับขนลุกซู่แล้วก็หันมองไปทางคุณดวง แล้วทำไมแกไม่พูดเรื่องนี้ให้ฉันฟังอ่ะ ก็ว่าจะพูดให้ฟังเหมือนกันแต่ว่าให้ออกจากที่นี่ไปก่อน
งานนี้สักกระเบือเสือเรือรบ
ลุงแกเล่าให้ฟังว่าคนที่มาพักที่นี่ส่วนใหญ่ ถ้าใครมาพักที่ชั้น
ที่
4ก็จะเจอดีอย่างนี้เกือบทุกราย
430 มันแรงครับ
พนักงานเองก็ไม่อยากให้ใครไปพักชั้น
ยอดความแรงไงมัน